คนที่กำลังจะซื้อรถมือสองผมอยากให้ดูคลิปนี้นะครับ ออปชั่นดี ปีใหม่ สภาพพร้อมใช้มีรับประกันหลังขาย ผ่อนแค่ 4,900 บาท เฮ้ย เป็นไปได้จริงๆเหรอ สวัสดีครับ ผม MU สบายค่ะ วันนี้มาแนะนำรถน่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ถ้าเราจะบอกว่ารถผ่อนแค่ 4,900 บาทต่อเดือนเนี่ย หลายๆ คนคงคิดว่าเอ้ยรถมันปีเก่าหรือเปล่า รถมันหลายปีแล้ว มันจะสภาพเป็นยังไงบ้าง ไม่รู้ว่ากังวลทั้งเรื่องปีเก่า ทั้งเรื่องของสภาพที่ใช้งานมาแล้ว อาจจะไม่สมบูรณ์ใช่ไหมครับ เพราะมันผ่อนถูกเนาะ ก็เป็นเรื่องปกติที่มันจะต้องกังวลนะครับ แต่สำหรับใครก็ตามที่คิดว่าสนใจรถในกลุ่มนี้อยู่ วันนี้ผมมีคันหนึ่งนะ มาแนะนำให้เผื่อว่าคุณจะสนใจลองไปดูด้วยกัน ไป ใช่ครับ คันนี้ก็คือเจ้า Mitsubishi Mirage 1.2 GLX เกียร์ธรรมดา นั่นเอง คันนี้เป็นรถปี 2019 นะครับ ผมชอบในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกของเขามาก ๆ เลย ไม่ว่าจะเป็นไฟ Daytime Running Light ที่มีมาให้นะครับ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง มีไฟทับทิมที่กันชนท้าย ไฟด้านท้ายเนี่ยก็เป็นแบบ LED เป็นเม็ดๆ สวย ๆ เลย ดีไซน์ภายนอกก็ดีไซน์มาแบบกระทัดรัด แต่ก็มีความสปอร์ตอยู่ในตัวเองนะครับ โดยเฉพาะคันนี้เนี่ยมีแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์เพิ่มขึ้นมาด้วย แล้วก็เรื่องของล้อเดิมทีรุ่นนี้เป็นล้อกระทะนะ แต่ว่าผมอะจับแต่งล้อแม็กแล้วก็ลงยางใหม่ปี 2022 ให้แล้วด้วยนะครับ ซึ่งมันมีสเกิร์ตสปอยเลอร์มาอยู่แล้วอะมันสวย ผมก็เลยจับลงล้อเสร็จปุ๊บ ตอนนี้มันสวยดูสปอร์ต ดูกระทัดรัด มันดูโฉบเฉี่ยวเลยแหละนะครับ ก็ถ้าใครชอบภายนอกแบบสวยๆ สไตล์สปอร์ตแบบนี้นะครับ ก็ต้องไปดูภายในกันต่อว่าไหม เอาแบบยาวๆกันไปเลย เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่ง สิ่งที่ว้าวมากๆนะครับ ก็คือภายในเวลาเข้ามานั่งเนี่ย ถามว่าเนี่ยระยะการเหยียบนะครับ ก็ปกติเข่าไม่ติดนะครับ เข่ายังเหลืออยู่ต้องฝ่ามือแบบกลางๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้าเข่าไม่ติดแล้วด้านหลังล่ะ เดี๋ยวจะหาว่าปรับเบาะก็ไม่ปรับนะครับ ไม่ปรับ ด้านหลังเมื่อเข้ามานั่งโอ้ทำไมต้องหอบแก่แล้วเนาะ นี่เหลือหนึ่งฝ่ามือแบบนี้นะครับ อันนี้คือนั่งแบบหลังติดเบาะแต่ถ้าเกิดว่ากลับมาดูช่วงหัวอ่ะกลับมาดูช่วงหัวเอาแบบพลิกมาไวๆเลย ไม่มีตัดต่อนะครับ ไม่มีตัดต่อ นี่ที่ช่วงหัวเหลือหนึ่งฝ่ามือนะครับ แต่ถ้าอยากให้ช่วงหัวเนี่ยมันเหลือเยอะกว่านี้ เรานั่งเอนหน่อยก็ได้ สไลด์ตัวลงไปหน่อย เห็นไหมสไลด์ตัวไปหน่อย อันนี้ช่วงหัวเหลือทางแล้วนะ เห็นไหมเหลือทางแล้วทางขึ้นนะครับ แล้วกลับมาดูช่วงขา ช่วงขาเข่าติดพอดีนะครับ ยืดขาได้ประมาณนี้ก็ไม่ได้เบียดนะครับ ก็ยังเอานิ้วลอดได้เห็นไหมไม่ได้เบียดอะไรนะครับ เอากลับมาดูช่วงหัวปุ๊บ ช่วงหัวเหลือ นี่กลางมือได้ แต่ถ้านั่งตัวตรงขึ้นมา นี่ หัวก็เหลือแบบนิ้วชิดๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ช่วงขาก็จะเหลือเยอะแบบนี้ เฮ้ย มันเป็นรถที่ ภายนอกอะดูเหมือนเล็กกระทัดรัดนะ แต่ภายในกว้างขวางอยู่นะ ออปชั่นของผู้โดยสารตอนหน้าให้มาค่อนข้างครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเข็มขัดนิรภัยสามารถปรับระดับได้นะครับ แล้วก็มีมือราวจับโหนให้ประตูทั้ง 3 บานยกเว้นคนขับเนาะ แผงประตูด้านหน้ามีที่เหนี่ยวเวลาปิดประตูพร้อมกับวางของเล็กๆน้อยๆได้นะครับ ในส่วนของที่เก็บของด้านล่างก็สามารถวางขวดน้ำได้เพิ่ม คอนโซลหน้าฝั่งคนนั่งนะครับ สามารถวางของแบบไวๆได้บนคอนโซลเลย หรือถ้าจะไว้ของชิ้นใหญ่เปิดลิ้นชักออกมาได้ มีหน้าจอมัลติมีเดียที่ตรงกลางด้วยนะครับ อันนี้จะดูหนังฟังเพลง CD Bluetooth AUX รับโทรศัพท์ผ่านในรถได้หมดเลย นอกเหนือจากนั้นด้านใต้คอนโซลที่ปรับแอร์นะครับ ก็จะมีที่วางของใหญ่ๆ ให้อีก 1 จุดเป็นช่องสี่เหลี่ยม แล้วก็วางแก้วน้ำได้อีก 2 จุดแบบใหญ่ๆกันไปเลยนะครับ พวงมาลัยมีมัลติฟังก์ชันได้ด้วย เวลาขับขี่จะปรับเพิ่มลดเสียง หรือจะปรับคลื่นหรือจะรับโทรศัพท์ปรับได้ที่พวงมาลัยเลย แอร์แบ็กให้มาคู่หน้านะครับ แล้วก็ฝั่งคนขับสามารถ control ได้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น central lock กระจกทุกอย่างเป็นไฟฟ้าเต็มระบบ โอ้ออปชั่นดีพอตัวเลยนะคุณ คอนโซลกลางให้มาแบบไม่มีพักแขนนะครับ เพื่อเพิ่มความกว้างขวางในห้องโดยสาร แล้วก็เบรกมือถ้าเอาลงเนี่ยจะต่ำกว่าระดับเบาะก็ทำให้รู้สึกว่ากว้างใหญ่สบายมากขึ้น มีที่วางแก้วน้ำให้คนข้างหลังอีก 1 จุด ส่วนนั่งหลังอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ดูภายนอกเหมือนจะเล็ก แต่พอเข้ามานั่งเช็คแล้วใหญ่ใช้ได้ ด้านหลังเบาะคู่หน้าเนี่ยจะมีขอแขวนของให้เวลาไปซื้อของอะไรมาเป็นถุงๆ ไม่ต้องวางให้มันกลิ้งไปกลิ้งมาแขวนตรงนี้ได้นะครับ ก็จะมีอยู่ให้ทั้งสองฝั่งเลย รวมถึงมีซองเก็บเอกสารเล็กๆน้อยๆเวลาจะอ่านหนังสือเวลาเดินทางเนี่ยก็สามารถเก็บหลังเบาะได้นะครับ แต่ที่เสียดายอย่างเดียวก็คือไม่มีที่วางแก้วน้ำตอนหลังให้นะครับ ก็จะมีเฉพาะตรงคอนโซลกลางที่ตะกี้เราเห็นกันก็คือตรงนี้ เบาะแถวหลังสามารถที่จะปรับพับราบไปได้นะครับในวันที่เราอยากจะบรรทุกของหรือซื้อของเข้าบ้านที่มีขนาดใหญ่เนี่ยเพิ่มพื้นที่ในการวางของได้พอสมควรเลย เป็นไงกันบ้างครับมันดูอเนกประสงค์มากๆเลยใช่ไหม ก็ต้องบอกว่ารถรุ่นนี้เป็นรถเกียร์ธรรมดาที่ออปชั่นค่อนข้างดีจริงๆนะครับความสะดวกสบายนี่ให้มาโคตรจะครบตามที่เห็นเลยถ้าใครไม่ได้ติดเรื่องที่ขับเกียร์ธรรมดาไม่ได้นะครับผมมองว่าในราคาที่ผ่อนแค่เดือนละ 4,900 บาทเนี่ยเป็นรถที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งเลยแหละถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมพาไปดูต่อ พร้อมกันยังวัยรุ่นถ้าพร้อมกันแล้วลุยดีครับ
อันดับแรกกันเลยนะครับ มาดูที่กรรมสิทธิ์กันก่อนนะครับ ทะเบียนงร3018ชลบุรีตรงไหมงร3018ชลบุรีตรง เลขตัวรถ MNTX NA อะไรก็แล้วแต่ whatever ลงท้ายด้วย 010856 นะครับ อยู่กระจังหน้าตอนไหนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ตรวจสอบให้ตรงกับตามเล่มทะเบียนนะครับ ซึ่งตอนนี้ตรวจสอบแล้วว่าตรงลอกลายเรียบร้อยแล้วก็ตรงนะครับ ส่วนเลขเครื่องยนต์นะครับ เลขเครื่องยนต์ก็จะเป็น 3A92UJA6099 ก็จะอยู่ด้านหน้าเครื่องตรงนี้นะครับมันจะดูยากนิดนึงต้องมองลงไปตรงแท่นตรงนี้นะครับ แท่นตรงนี้ ร้อนด้วย อุ้ยร้อนร้อนจัดอ่ะซึ่งตรวจสอบแล้วตรงนะครับ เลขเครื่องไม่มีการตอกใหม่ไม่มีการเจียไม่มีการตัดต่อนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องสภาพของโครงสร้างว่าเคยมีชนไหมน็อตฝากระโปรงไม่เคยถอดขยับนะครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยถอดขยับ แล้วก็มาดูน็อตแก้มข้างก็ไม่เคยถอดนะครับ ไม่เคยขยับเลย แล้วจุดอาร์คตรงแขนข้างขวาเนี่ยก็คือเดิมนะครับอาร์คเบ้าโช้คเป็นไงบ้าง อย่างนี้ก็คือเดิมซีลตะเข็บเส้นนูนซีลตะเข็บลายไม้กวาดอยู่นะครับแชสซีตรงคมชัดไม่มีเคาะไม่มีดุ้งนะครับยังแท่นเครื่อง color mark โรงงานยังอยู่นะครับคานหน้าเป็นสีดิบๆอย่างนี้ถูกต้องนะครับ แล้วก็จุดอาร์คทุกอย่างยังคมชัดเจนแบบนี้ก็คือถูกต้องนะครับรูกลมต้องกลมไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีการเคาะนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ชนก็ไม่ต้องเคาะไม่ต้องดัดไม่ต้องตัดไม่ต้องต่อนะครับ color mark กรอนตัวรับฝากระโปรงตัวนี้ก็ยังอยู่นะครับหัวน็อตไม่เคยถลอกนะครับสติกเกอร์มอกทุกอย่างยังอยู่นะครับซีลตะเข็บเส้นนูน ที่ฝากระโปรงยังอยู่ครบ เพราะเวลารถชนนะครับ เวลามันตึ้มเข้าไปอย่างเงี้ย ไอ้พวกเนี้ยมันจะยุบไปหมดเลยนะครับ มันก็จะมีอยู่ 2 อย่างคือซ่อมกับเปลี่ยน ถ้าซ่อมก็ต้องมีริ้วรอยของการเคาะการดัดนะครับ การโป๊สีเก็บพ่นสีทับนะครับ ถ้ามีการเปลี่ยนนะครับ ก็น็อตก็จะมีการขยับนะครับ พวกน็อตพวกนี้นะครับ ถ้าไม่ขยับมันก็เปลี่ยนไม่ได้ถูกไหมเพราะฝากระโปรงมันติดอยู่น็อตมันยึดอยู่นะครับ พวกนี้น็อตไม่มีการถลอกนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ จุดอาร์คแขนข้างตัวนี้ถือเป็นโครงสร้างหลักนะครับ โครงสร้างหลักแขนข้างเนี่ยเขาจะเชื่อมต่อกันด้วยการ spot จากโรงงานแบบนี้ก็ยังอยู่ครบนะครับ แล้วก็ซีลหัวโช้คนะครับที่เป็นตะเข็บเส้นนูนก็ยังอยู่ซีลตะเข็บลายไม้ขวาดตามซอกเล็กๆยังอยู่นะครับ แผงผนังหลังห้องเครื่องทุกอย่างนะครับ ไม่มีการชน ไม่มีเคาะไม่มีดุ้งไม่มีดัดนะครับ แล้วก็ตัวแชสซีฝั่งนี้ใต้ฐานแบตเห็นไหมครับ ความตรงคมชัดยังมีอยู่ รอยเว้าของเขาก็ต้องเว้าให้เป็นรูปทรงนะครับ ไม่ใช่ยับมาจุดอาร์คต่างๆ เห็นไหมครับ ก็ยังอยู่ปกติทุกอย่างเลยนะครับ ครีบหลังเบ้าไฟนะครับ ยังคมชัดไม่มีการตัดต่อนะครับน็อตที่ร้อยหัวแชสซีทุกอย่างก็ยังปกติดี อย่างนี้คือหน้ารถคันนี้นะครับ ผลิตปี 2019 นะครับ แล้วก็จดทะเบียนก็คือปี 2019 นะครับ 16 กันยา 62 16 กันยา 62 วันที่ครอบครองมือแรกก็ธนชาตินะครับ ปล่อยกู้แล้วก็ลูกค้าคุณคณิษฐาเนี่ยก็คือเป็นคนที่เช่าซื้อนะครับ มาดูหน้า 18 กัน หน้า 18 ระบุไว้ว่าอย่างไรนะครับ ก็คือแจ้งใช้รถในอำเภอเมืองชลบุรี ก็คือมือเดียวครับ ผมก็ซื้อต่อมานะครับ คนต่อไปก็จะกลายเป็นมือที่ 2 นะครับ แล้วก็มี book service อะไรพวกนี้มาให้ด้วยนะจ๊ะ ต่อมาก็มาดูเรื่องโครงสร้างกันต่อนะครับ อันนี้คือโครงสร้างหลักนะครับ จุด spot จากโรงงานเวลาเขายิง arc มาป้าบเหล็กจะละลายติดกันเห็นไหมเหล็กต้องมีความตรงคมชัดนะครับ มีการซ้อนทับกันอย่างสวยงามแบบนี้ จุด arc พวกนี้ต้องไม่หายนะครับ ถ้าหายแสดงว่าจุดนั้นมีการซ่อมมานะครับ ตัว color mark โรงงานกลอนประตูก็ยังคงเดิมนะครับน็อตไม่มีการถอดไม่มีการขยับนะครับ เพราะว่าถ้าน็อตถอดขยับอาจจะเป็นไปได้ว่าประตูโดนกระแทกมาแล้วก็มีการซ่อมนะครับ ตัวกันเลยประตูยังอยู่ปกตินะครับ แล้วก็ color mark น็อตที่ยึดบานประตูทุกอย่างก็คือยังปกติทุกบานเลยนะครับ อันนี้บานหน้านะ อันนี้บานหลังตะกี้ดูไปแล้วนะครับ แล้วก็มาดูจุด arc ของจอประตูหลังนะครับ ซึ่งเป็นโครงสร้างหลักเนี่ยจุด arc ก็จะต้องอยู่เห็นมีความชัดลึกแบบนี้เป็นปกติกันเลยประตู color mark ยังอยู่ไม่เคยถอดประตูนะครับ แล้วก็ color mark บานพับประตูที่ติดกับบานประตูเลยนะครับตะกี้เราดูที่ติดกับตัวถังอันนี้ดูที่ติดกับบานประตูก็ยังอยู่นะครับ color mark ของตัวกลอนตัวรับก็ยังอยู่นะครับโอเค ด้านในมันไม่มีปัญหา ด้านนอกก็ไม่มีปัญหานะ ไม่ว่าจะเป็นซีลตะเข็บเส้นนูนที่เดินที่บานประตูนะครับ ด้านหลังและด้านหน้าเห็นไหมตรงคมชัดต้องไม่ขาดไม่หายนะครับ อย่างนี้คือถูกต้องแล้วก็ฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายก็ปกติน็อตไม่มีการถอดขยับนะครับ ถ้าถอดขยับเป็นไปได้ว่าถอดไปเก็บสี ถอดไปซ่อมหรือถอดเปลี่ยนนะครับ color mark ตัวกลอนตัวสับนะครับยังอยู่นะครับ ซีลตะเข็บเส้นนูนจะต้องนูนตรงๆคมชัดสม่ำเสมอนะครับ ไม่ใหญ่บ้างเล็กบ้างนะครับ อันนี้คือปกติของเขานะครับ อันนี้ก็คือไม่มีปัญหาอะไรก็คือเดิมๆนะครับ แล้วก็ดู arc ตัวนี้มันจะเป็นชิ้นส่วนตัวนี้ยิง เพื่อเชื่อมกับชิ้นส่วนตัวนี้นะครับ อาร์คพวกนี้ยังอยู่ปกติครบเลยนะครับ ดูซ้ายให้ดูขวาด้วยนะครับ ขวาก็ไม่มีปัญหานะครับ ก็ยังเดิมทุกอย่าง นี้มาดูเรื่องของถาดยางอะไหล่อ่ะอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบนะ คือตัวนี้มันมีกล่องเก็บเครื่องมือให้ด้วย ถ้าเวลาคุณวางของเปียกๆหรือว่าวางรองเท้ากีฬาที่เล่นกีฬามานะครับ มันจะได้ไม่มีกลิ่นนะครับ แล้วเอาตัวนี้ปิดทับอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ตัวนี้ดีมากๆเลย ใช้ไฟเบอร์อย่างดี เป็นพลาสติกอย่างดีเลยนะครับ แล้วก็มาดูเรื่องของพื้นถาดยางอะไหล่กันบ้างนะครับ นี่จุดอาร์คยังอยู่เดิมเป๊ะทุกอย่างเลย ยางอะไหล่เอาลงที่ร้านนะครับให้น้องล้าง เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ทำความสะอาด เดี๋ยวทำความสะอาดเสร็จเนี่ยจะแจ่มเลย ซีลตะเข็บลายไม้กวาด ถาดยางอะไหล่ปกติเดิมนะครับ ไม่มีเคาะไม่มีดุ้งนะครับ นี่จุดอาร์คยังอยู่แบบนี้คือเป๊ะเป๊ะมากๆนะครับ แล้วก็มาดูฝั่งขวากันบ้างนะครับ นี่จุดอาร์คทุกอย่างก็ยังต้องปกติแบบนี้นะครับ คมๆชัดๆแบบนี้ Color Mark ตัวบานพับประตูยังอยู่ทั้งบนและล่างนะครับ แล้วก็ตัว Color Mark ตัวรับบานประตูก็ยังอยู่นะครับ ซีลเป็นไงเดิมคมชัดตรงสม่ำเสมอ ไม่มีขาดไม่มีหายเห็นไหมซีลจะต้องตรงคมชัดนะครับ แบบนี้แบบนี้คือถูกต้อง แล้วก็ตัว Color Mark กลอนยังอยู่นะครับ ลองปิดเข้าไปดูปั้งนะครับ นี่น็อตไม่เคยขยับนะครับแผ่นเพลทยังอยู่นะครับแผ่นเพลทตัวนี้ยังอยู่จะบอกเลขตัวถังด้วยนะแผ่นเพลทตัวนี้สติกเกอร์ลมยางไม่มีสีเกยนะครับ แล้วก็มาดูข้างหน้ากันเลยประตู Color Mark ยังอยู่นะครับ แล้วก็น็อตตัวนี้Color Mark ยังอยู่นะครับ ตัวบานพับประตูทั้งบนทั้งล่างนะครับ แล้วก็นี่ ฝั่งคนขับเป็นไงจุดอาร์คยังอยู่ แบบนี้เนี่ยคือเดิม1,000,000%นะครับ ไม่เคยทำสีไม่เคยชนอะไรเลย ที่สังเกตได้นะครับว่ารถมันใหม่จริงๆนะครับก็คือพวกเนี่ยแหละ Color Mark เวลาที่เขาประกอบรถจากโรงงานเขาจะต้องเช็คไว้ว่าการประกอบเรียบร้อยดีไหมจุดไหนเรียบร้อยแล้วก็จะแต้มสี Color Mark นะครับเห็นไหมเบ้าโช้คหัวโช้คนะครับก็มี Color Mark นะครับตัวยางแท่นเครื่องที่ยึดติดกับตัวเครื่องยนต์ที่ติดกับตัวถังรถนะครับหรือแม้กระทั่งตัวนี้ปั๊ม ABS เห็นไหมครับ Color Mark เนี่ยแต้มปุ๊บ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 ว่าประกอบดีแล้ว ทุกอย่างเนี่ยยังอยู่เลยแม้กระทั่งแม่ปั๊มบนนะครับของเบรกนะครับเห็นไหม Color Mark ตามท่อทางสายน้ำมันเบรกต่างๆพวกนี้ก็ยังอยู่นะครับแม้กระทั่งตัวเครื่องยนต์เองก็ตามน็อตที่ประกอบชิ้นส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไดชาร์จนะครับไดชาร์จตัวนี้เราเรียกว่าไดชาร์จนะครับก็ Color Mark ยังอยู่ทุกจุดเลย หรือว่าท่อร่วม ท่อร่วมอากาศตัวนี้นะครับตัวนี้ท่อร่วมไอเสียเนาะไอเสียที่มันจะระบายออกไปเนี่ยก็ยังมี Color Mark ไม่เคยรื้อนะครับเพราะว่าบางทีถ้าเกิดว่าเคยรื้อมาก็ต้องไปดูว่าเครื่องยนต์มีปัญหาหรือเปล่าทำไมต้องรื้อหรือว่ามีการชนกระแทกเยอะหรือเปล่าต้องรื้อเครื่องออกมาทำออกมาซ่อมออกมาเปลี่ยนชิ้นส่วนอะไรฉะนั้นพวกหัวน็อตพวกเนี้ยตามเครื่องยนต์ก็ตรวจเช็คดูให้หมดแม้กระทั่งลูกเกียร์เห็นไหมก็จะมี Color Mark ทุกจุดเลยจะมีในการเช็คในการประกอบแบตเตอรี่ก็เช่นกันแบตเตอรี่อันนี้เปลี่ยนให้แล้วนะครับ12นะครับ09นะครับ09แล้วก็65นะครับอันนี้ผมเปลี่ยนให้เองนะครับแต่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะครับเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับรถปี 2019 นี้ 22 ก็ต้องเปลี่ยนแบตถ้าผมไม่เปลี่ยนคุณก็ต้องไปเปลี่ยนนะครับแบตลูกหนึ่งก็ 2-3 พันอันนี้ก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ Color Mark ทุกอย่างยังตรงเป้งๆอยู่เลยนะครับอย่างนี้คือสมบูรณ์มากๆเลยแล้วรถคันนี้ผมก็ maintenance ให้แล้วนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์นะครับแบตเตอรี่นะครับแล้วก็เปลี่ยนยางให้แล้วด้วยอ่ะมาดูกันยางที่เปลี่ยนให้นะครับยางเปลี่ยนให้แล้วนะครับเป็น 10 22 นะครับก็คือสัปดาห์ที่ 10 นะครับปี 2022 ยางชุดนี้ผลิตปี 2022 ก็คือปีนี้นะครับสัปดาห์ที่ 10 ก็ประมาณเดือนมีนาคมนะครับจานเบรกเนี่ยเรียบกริบนะครับดูแลให้เรียบร้อยแล้วผ้าเบรกยังหนามากเลยผ้าเบรกดูดิหนาเตอะเลยนะครับพวกนี้เราเช็คให้หมดแล้วนะครับรถคันนี้เหลือต้องทำอะไรบ้างก็เหลือแค่ไปพ่นกันสนิมช่วงล่างครับแล้วก็สปาภายในซักเบาะฟอกพรม blue steam ฆ่าเชื้อแล้วก็อบโอโซนแล้วก็เคลือบแก้วให้สวยๆคือเดิมทีรถเขาก็สวยอยู่แล้วนะสนิมก็ไม่ได้เป็นนะครับแต่ว่าเราพ่นกันสนิมเพราะว่าเราต้องการให้ใช้งานได้ยาวๆแล้วก็ปลอดภัยอ่ะให้ดูนะครับว่ามันไม่ได้เป็นสนิมจริงๆนะดูดิเป็นสนิมไหมมันไม่มีสนิมมันไม่มีนะครับมันไม่มีสนิมแต่เราพ่นกันสนิมให้นะครับเพื่อปกป้องให้คุณอีกครั้งหนึ่งโอเคปะแล้วก็ภายในก็สุขภาพดีแน่นอนนะครับเพราะว่าจะสปา ภายในซักเบาะฟอกพรม blue steam ฆ่าเชื้ออบโอโซนให้ด้วยนะครับส่วนสีเนี่ยตอนเนี้ยยังไม่ได้ล้างเลยนะเอางี้ดีกว่านะครับรถมาใหม่ๆก็ยังสกปรกอยู่นะครับแต่รับรองได้ว่าเดี๋ยวพอ เข้าคอร์สสปาที่ร้านเรียบร้อยเคลือบแก้วเสร็จออกมารับรองสวยสวยแบบไปไหนคนต้องเหลียวหลังอะ
เราซื้อรถมาเราก็ต้องขับใช่ไหม และอยากรู้ไหมว่ามันขับดีหรือเปล่า อยากรู้ไปดูกันจิ ความรู้สึกผมนะครับ มันเป็นรถที่ขับง่ายนะครับ เป็นรถเก๋งที่คลัตช์นิ่มดีนะครับ ไม่ต้องใช้แรงเยอะ ผู้หญิงก็ขับได้นะ มันไม่เหมือนพวกรถกระบะนะครับ คลัตช์มันนิ่มอ่ะ ขับง่ายขับง่าย การที่มันเป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยมันช่วยเรื่องของอัตราเร่งนะครับ ต้องบอกว่าอัตราเร่งดีขับสนุกมากๆนะครับ ถึงจะเป็นเครื่อง 1,200 นะครับ แต่ว่าสับได้เองไม่ต้องรอรอบ ถ้าใครขับได้ผมว่า มันเป็นรถที่ขับสนุกอะสรุปนะครับ Mitsubishi Mirage 1.2 GLX เกียร์ธรรมดาคันนี้เป็นรถปี 2019 นะครับ ใช้มาแค่ 80,000 กว่าโลเท่านั้นเป็นรถมือเดียวออกห้างจากป้ายแดงนะครับ ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนถ่ายพวกน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเบรกอะไรพวกนี้ก็คือเปลี่ยนให้หมดแล้ว แล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้เรียบร้อยแล้วด้วย ลงล้อแม็กใหม่ให้ 1 ชุดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนยางใหม่ปี 2022 ให้ด้วย เดี๋ยวจบจากนี้ก็จะเอาไปสปาซักเบาะภายในนะครับ แล้วก็ blue steam ฆ่าเชื้ออบโอโซนให้เอาแบบสะอาดเลยเหมือนคุณมาใช้เป็นคนแรกอีกครั้งหนึ่งเลย ไม่ต้องไปดมกลิ่นเจ้าของเก่านะ แล้วก็ช่วงล่างเดี๋ยวพ่นกันสนิมสูตร water base ให้ด้วย ซึ่งปลอดภัยกับช่วงล่างลูกยางสายไฟนะครับ เพราะไม่มีส่วนผสมของพวกแอลกอฮอล์หรือสารกัดกร่อนที่ร้านเลือกใช้ของดีนะ ไม่ได้อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวภายนอกเนี่ยขัดสีปรับสภาพผิวลบรอยริ้วรอยพวกขนมงขนแมวอะไรให้มันผิวสวยๆกระจ่างใสแล้วก็เคลือบแก้วให้จบเลย ใครจะซื้อคันนี้นะครับ ค่าดำเนินการต่างๆ ค่าโอนทะเบียน ค่ารถไปให้ดูถึงบ้าน การจัดไฟแนนซ์หรือส่งรถถึงบ้านทุกอย่างผมฟรีให้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ภาษีเนี่ย มันหมด 15 กันยาปีนี้ เดี๋ยวผมต่อให้เป็น 15 กันยาปี 66 ปีหน้าไปเลยนะครับ ออกรถจากผมไปแล้วนะครับ วิ่งให้ได้สัก 10,000 กิโลแล้วจะต้องถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วนะ คุณไม่ต้องจ่ายเองนะครับ คุณเอากลับเข้ามาที่ร้านเดี๋ยวผมถ่ายน้ำมันเครื่องให้อีก 1 ครั้งอีก 10,000 กิโล หรือพูดง่ายๆว่า 1 ปีแรกนะครับ หรือ 20,000 กิโลแรก คุณแทบจะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรที่ต้องไปจ่ายกับรถคันนี้อีกแล้ว ได้ทั้งสุขภาพที่ดีช่วงล่างที่ปลอดภัยห่างไกลจากสนิมนะครับ maintenance ดูแลให้หมดแล้วได้ล้อแม็กแต่งไปด้วยได้ยางใหม่ได้แบตใหม่ แล้วก็ค่าใช้จ่ายดำเนินการต่างๆ ไม่มีภาษีต่อให้เป็นปี 66 แล้วรถได้สวยๆ แววๆ ออกไปสุขภาพสุขอนามัยทุกอย่างในการขับขี่ดีทั้งหมด เอาเป็นว่าคันนี้ผมขายแค่ราคา 299,000 บาทเท่านั้นเองอะแล้วก็ ไม่จำเป็นต้องดาวนะ ถ้ามีเครดิตดี ไม่ต้องดาวก็ไม่ต้องใช้เงินดาวเลย0 บาท แล้วก็ผ่อนเดือนละแค่ 4,900 กว่าบาท ถ้าสนใจทักมานะครับ รถทุกคันมีเนื้อคู่ของเขาแหละ ถ้าคุณใช่เนื้อคู่คันนี้ก็รีบทักมา ถ้าไม่ใช่ไม่เป็นไร เดี๋ยวคนอื่นทักมา ก็คันนี้ก็จะเป็นเนื้อคู่ของคนอื่น โอเคปะถ้าคิดว่าคุณได้ประโยชน์จากรถคันนี้ ถ้าคิดว่ารถคันนี้มันทำให้คุณมีความสุข ก็ทักทายมาคุยกันครับ ติดขัดเงื่อนไขตรงไหนเดี๋ยวช่วย เต็มที่เลยนะจ๊ะ อ๋อลืมบอกไป Mirage ดีสำหรับใครดีสำหรับคนที่ อยากจะจอดรถในที่แคบๆ บ้านที่จอดรถอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ใช้งานในเมืองก็หาที่จอดง่ายดี ซอกแซกซอกซอย หรือการถอยจอดอะไรพวกนี้มันง่าย เพราะภายนอกมันเล็กกระทัดรัด แต่ภายในคุณมานั่งอย่างที่ผมบอกก็คือไม่อึดอัดนะครับ ดูช่วงหัวผมดิ เหลือเป็นฝ่ามือกลางๆแบบนี้เลย ผมสูง 173 นะ ถ้าคุณสูง มากกว่านี้ก็ยังเหลือนะครับแล้วก็เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับประหยัดน้ำมันอยู่ประมาณสัก17กิโลเมตรต่อลิตรนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกก็คือการที่เป็นเกียร์ธรรมดามันทำให้คุณขับสนุกมากขึ้น ไม่อืดลืมไปได้เลยออโต้ที่ต้องรอรอบไม่ต้องรออันนี้เหยียบคันเร่งปั๊บยกสับได้เองถ้าคุณขับเกียร์ธรรมดาผมว่าคุ้มนะกับราคาการผ่อนประมาณนี้กับของที่คุณได้ไปครบๆกับคุณภาพประมาณนี้ผมว่าคุ้มนะครับลองดูไม่รู้ว่าคุณว่าคุ้มเปล่าแต่ถ้าคิดว่าคุ้มลองดูนะจ๊ะไปแล้วสวัสดีครับ
อีกอย่างเลยนะที่ชอบมากๆก็คือกระจกมองข้างนี่แหละไม่ต้องกลัวว่าไปจอดห้างแล้วจะมีใครมาผลักกระจกมองข้างเราเสียกดล็อกปั๊บ เป็นไงกระจกพับเองโอ้โหอันนี้มันโคตรชอบโคตรเด็ด